มาอีกเรื่องหนึ่งครับถ้าจำกันได้นะฮะ Rap Against Dictatorship
อันนี้
ขอไป Rap Against Dictatorship นะครับเป็นกลุ่มศิลปินนะฮะใต้ดิน
มารวมตัวกัน
นะฮะแล้วก็รวมตัวกันทำแรปนะฮะโด่งดังเมื่อปีที่แล้วครับเมื่อเมื่อเมื่อสักปีที่แล้วประเทศกูมี
อ่า เขามีอยู่สามคนอ่าเขามีสามคนมีมี Liberate P
ครับ
แล้วก็ Hawk Hacker แล้วก็ K อักเลดนะครับ
ครับผม
อักเลดสามคนนี้เขามารวมกันเป็น Rap Against Dictatorship
ครับ
แล้วก็ร้องเพลงประเทศกูมีซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากว่าว่ามันจริงหรือไม่จริงในสังคมไทยซึ่งผมมองว่ามีทั้งจริงและก็ไม่จริง
อืมอืมอืม
ไม่
นะ
คือเนื้อเนื้อเนื้อเพลงคือคือโจมตี
แต่ปัญหาคือของ
อ่า
รัฐบาลเผด็จการ
ของของไอ้เนี่ยคือมันไม่ได้เป็นเรื่องหรอกคือถามว่าดนตรีวิพากษ์รัฐบาลมันก็มีทั่วโลกอะแต่ว่าปัญหาก็คือของประเทศไทยคุณพุทธิพงศ์ปุณกันไหนแกออกมาดิ้น
ใช่ แต่ประเด็นคือนะประเด็นคือปรากฏว่า
ไปไปโปรโมทให้เขาเลย
อืมอืม
ประเด็นคือว่าเพลงนี้ได้รับรางศิลปินกลุ่มนี้ได้รับรางวัลแล้ว
เออ
เมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่าเขาก็ส่งตัวแทนไปรับรางวัลผมเมื่อกี้ผมถามหน้าต่างประเทศเขาเรียกรางวัลน่าจะเป็นภาษานอร์เวย์นะตัวแรกเขาอ่านว่า
ครับ
Valcraft
อืม
Harwell Prize for Creative Dissent
ครับ
ในงาน Oslo Freedom Forum ที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์
ครับ
ก็ปรากฏว่าจัดโดย Human Rights Foundation หรือมูลนิธิสิทธิมนุษยชนเขามอบรางวัลให้กับผู้กล้าหาญในความคิดสร้างสรรค์ในการคัดค้านความไม่ยุติธรรมให้กับกลุ่มนี้นะครับกลุ่มแรปเปอร์กลุ่มนี้กับเพลงประเทศกูมีเนี่ยที่ออกมาโอ้โหคือคือบ้านเราเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามองว่า
อืม อืม
เฮ้ยมันไม่ได้คุณไปประจานประเทศตัวเองทำไมแต่คุณอย่าลืมนะประเทศเราไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังมีคนจากนอกประเทศที่เขามองเห็นในสิ่งที่คุณกำลังคุณกำลังพลางตัวว่าคุณไม่ใช่เป็นแบบนี้
คืออย่างนี้ นึกถึงบรรยากาศตอนนั้นด้วยนะคือไอ้อย่างที่คุณพีบอกเนี่ยว่ามันมีทั้งนั้นแหละไอ้พวกโจมตีเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในรัฐบาลปกตินะคน่ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยแต่ณตอนที่ไอ้แรปเนี้ยเขาทำเพลงเนี่ยคือรัฐบาลที่ถือปืนอยู่นะฮะใครพูดอะไรไม่ดีเรียกเข้าค่ายทหารใช้ม
ใช่ ใช อืม อืม
สี่สิบสี่ได้ทุกอย่างแต่ไอ้กลุ่มเนี้ย
อืม
มันกล้าพูดกล้าทำนะฮะกล้าพูดเรื่องจริง
อืม แล้วก็ไม่กล้าตอนแรกว่าจะเอาผิดพวกนี้ไม่กล้าเอาผิดเขาด้วยนะเอาผิดไม่ได้
หลายเรื่อง เออเขาก็เขาก็เลยมองว่าเออเว้ยมึงกล้าหาญเว้ยเออก็เลยเนี่ยได้รับรางวัล
เจ๋ง ไม่อย่างคุณบีพูดจริงๆเนี่ยมันมีเพลงที่แบบต่อต้านรัฐบาลอะไรเยอะแยะอยู่แล้วแต่เผอิญวันวันนั้นรัฐบาลออกมาดีดดิ้นไง
นี่ฮะ ครับ
อ่า
เออ
ดีดดิ้นเยอะหน่อยมันก็เลยดังคนก็เลยดูเป็นสิบสิบล้าน
เออ
ใช่
ผมไม่รู้กี่ร้อยล้านวิวแล้วมั้งตอนนี้
เออเออนะไอ
แล้วเขาก็เลยให้รางวัลตบหน้าเราซะเลย
ครับ Oslo Freedom Forum นะครับเมื่อปีที่แล้วครับเนติวิทย์โชติภัทรไพศาลครับนะฮะถ้าจำกันได้เป็นนิสิตจุฬาเนี่ยนะฮะที่มีเรื่องของการต่อต้านอะไรต่างๆมากมายนะเคยได้รับจดหมายเชิญไปพูดปาฐกถาภายในงานด้วยนะ
ก็ได้ป่ะ อ่าเยอะแยะเยอะแยะ ครับผม
เออเออน่าสนใจเว้ยอ่ะ
อืม อืมอ่ะ
อ่ะนะ